ถ้าคุณชอบช็อป ShopGenix เราชอบชอบ แต่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งชอบ ถ้ายังไม่ได้ช็อปผ่าน ShopGenix ไม่ต้องงง ทุกการช็อปผ่าน ShopGenix คุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ คุณจะได้เงินคืน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ที่สำคัญ ShopGenix มีสินค้าและบริการให้เลือกช็อปหลากหลายรายการ ครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องสำอาง รองเท้ากีฬา สบู่ ยาสีฟัน ทีวี ตู้เย็น โทรศัพท์ โต๊ะทำงาน หนังสือ โน้ตบุ๊ก ตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม ประกันรถยนต์ จ่ายค่าน้ำค่าไฟยังได้เลย เพียงแค่คุณเข้าแอป ShopGenix กดเข้าร้านค้าที่คุณถูกใจ เลือกสินค้าที่เล็งเอาไว้ แล้วชำระเงิน แค่นี้คุณก็จะได้สินค้าในราคาดีดีๆพร้อม cashback เงินคืน ง่าย แค่นี้เอง cashback ที่ได้จะถูกนำไปรวมที่บัญชีของคุณ ซึ่งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ภายหลัง ยัง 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 ยังไม่หมดแค่นี้ ShopGenix เอาใจสายช็อป ยกขบวนโปรโมชั่นสุดคุ้ม เตรียมมาถล่มคุณอีกเพียบ นอกจากนี้คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน ShopGenix ได้ง่ายๆ เพิ่มกำไรให้คุณได้อีก ลิงก์อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว รออะไรล่ะ คลิกเลย ShopGenix สินค้าเยอะ ราคาดี มีเงินคืน ShopGenix